มาเด้อครับมาเด้ อย่างไส้ครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ แซ่บๆนะครับเนี่ย อีกครึ่งหนึ่ง แจ่วขม ทำสองอย่างครับ นี่ครับมาเลยครับ พริกหยวก มันร้อนเกิน อันนี้ก็สุกเกินครับนี่ ลืมใบชะพูครับ นี่ใบชะพูของเราครับ ปกติก็ห่อแบบนี้ครับ ห่อไส้ใส่ใบชะพู แล้วก็จิ้มแจ่วขม แซ่บๆเลย แบบนี้เลยครับ แซ่บๆเลยครับ ย่างใส่หิวแล้ว <laughs> มาเด้อครับมาเด้อ เราต้องทานร้อนๆหน่อยนี่ครับ ไม่งั้น มันจะเป็นมันจากตัวแข็งครับ แซ่บๆนะครับเนี่ย ใบชะพูครับ สวัสดีพี่อาลีครับ มาเด้อครับ มาเด้อ อันนี้มันเป็นเมี่ยงเลยครับ อันนี้เป็นเมี่ยง ยังไม่ได้ทานกับข้าวครับ ไม่งั้นถ้าทานกับข้าวผมอิ่มแล้วครับ อันนี้จะราด อันนี้อีกเมนูหนึ่งครับ ราดด้วยซอสบาร์บีคิว ฉ่ำๆเลยครับ แซ่บๆเลยครับนี่ ตัดเลยครับนี่ ตัดมาเยอะก็ไม่ได้กินเยอะครับนี่ แนะนำพี่ๆทุกท่านนะครับ ให้ดังเตาถ่านครับ ถ้าดังเตาฟืนมันจะแบบนี้นะครับ เหมือนถ่ายหนังเลยครับ ตอนนี้เราไม่ต้องการหมอกครับ เพราะว่ามันอากาศหนาวอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันจะแสบตาเสื้อผ้า กลิ่นควันไฟทั้งหมด แซ่บครับ ย่างไส้เหี่ยวเลยครับมะเขือเทศเนี่ย นี่ครับ แซ่บนะ ถ้าหันหน้าเข้าหากันสัก หน่อยก็จะดีนะครับ ถ้ามีนะ หรือว่า เสื่อก็ได้ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับที่ ส่งหัวใจบวกๆมานะครับ มาเด้อครับ มาเด้อ วันนี้ทำบาร์บีคิว ไส้อ่อน นะครับ ตอนนี้เหมือนกำลังถ่ายทำหนังอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะมี หมอกควันสักเล็กสักหน่อยนะครับ สวัสดีพี่ๆที่ทุกท่านที่แอบดูอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เม้นเข้ามาด้วยครับ ขอบคุณนะครับที่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่แอบดูอยู่นะครับ แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยครับ อร่อยครับ สวัสดีพี่เรนูครับ มาเด้อครับ มาเด้อ ถ้าพี่ๆมาเดี๋ยวผมทำให้ทานครับ อยากทานเมนูไหนครับ ทำได้ครับ แต่วัตถุดิบต้องไปซื้อที่ตลาดนะครับ บายพาสสกลนครครับ โฆษณาให้เลยครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ สวัสดีพี่อาลีนะครับ มีไข่มดแดง ตอนนี้ไข่มดแดงกำลังออก แต่ลูกไข่ยังไม่โตครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป แย่ไข่มดแดงอยู่ครับ เพราะว่าแม่ให้ ไปแย่ไข่มดแดงอยู่ เพราะว่ามันอยู่ต้นผักหวานแม่ขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามดแดงกัด ผักหวานก็กำลังงอก มาเด้อครับ สวัสดีพี่ที่ขุนครับ มาเด้อครับ อยากทานอะไรบอกได้ครับ อาหารพื้นบ้านก็ได้ครับ แต่ผมหาไม่ได้ครับ ต้องไปที่ที่เดียวครับ ตลาด หรือเมนูไหนเนี่ยครับทำให้ได้ครับ หรือว่า อาหารเจ ได้อยู่ ใส่แค่เกลือพอ อาหารเจเนาะ ผัดผักบุ้งก็ต้องใส่แค่น้ำมันอะไร น้ำมันรำข้าว แล้วเกลือนิดนึง ได้อยู่ ผักหอมนิดนึง ถ้าผัดผักแบบนี้ได้อยู่ จะอร่อยหรือว่าจะแซ่บหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ นี่ เนี่ยตอนสุดท้ายครับนี่ จะอิ่มนะครับ ไม่ได้ทานข้าวเลยครับ ตั้งแต่เช้าครับ ตื่นตั้งแต่เช้า ตื่นตั้งแต่เช้าก็ไลฟ์สด แล้วก็รดผัก แล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ลงไป ตลาดเตางอยครับ ไปซื้ออุปกรณ์ทำอาหารนี่แหละ แล้วก็กลับไปบ้านเลยครับ ไม่ได้แวะบ้านเลยครับ ไม่ได้แวะบ้านสวน นี่ครับมาเด้อครับมาเด้ อย่างจนแห้งครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย